ที่สนใจบริการเติมเกม Roblox ต้องร้านนี้เลย Kitsune Shop ที่มีทั้งบริการกดผล กด game pass กดเพชร หรือว่าจะเติม Robux แล้วก็ยังมีรับฟาร์ม รับลงดันใน map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Shindo Bed War หรือว่า King Legendcy และนอกจากนี้ rate ก็ยังดีสุดๆไปเลย ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปที่แฟนเพจ Kitsune Shop เพื่อดูรายละเอียดต่างๆ แล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย ร้านโทโดโมะช็อปบริการ gift game pass ใน rate 10แต่เดี๋ยวก่อน ก็ร้านเนี้ยเขาไม่ได้มีแค่บริการ gift game pass นะ เขายังมีบริการกดผลถาวร กดเพชร กดตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legendcy All Star หรือว่า Anime Fighter รู้อะไรไหม ในเพจเนี้ยเขาชอบสุ่มแจกของลูกเพจเยอะมากเลยนะ อย่าลืมไปกดติดตามกันล่ะ bye
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง PATTAMAONE นั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวละครนะครับตัวใหม่นะครับที่อัปเดตเล็กนะครับเพิ่งจะมาอัปเดตประมาณ3 โมงนะครับก็คืออัปเดตตัว ทั้งหมด6ดาวแล้วจะหลายตัวอยู่นะครับผู้ชม ก็ที่พี่สุ่มมาก็คือจะเป็นตัวไคบะนั่นเองนะครับมาจากเรื่อง ยูกิป้าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับชื่อเรื่องชื่ออะไรไม่รู้แต่ที่มาจากเรื่องมาจากยูกินะครับคือไพ่กันเอง โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับตอนแรกพี่ไม่ ตอนแรกก็จะไม่มาในโหมด training หรอกคุณผู้ชมแต่พอนั้นก็ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ตัวละครมันก็ใช้ราคาแพงตอนแรกมา training แล้วก็โอ้แพงมาก โอเคครับเดี๋ยวก็เรามารับชมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตัวละครตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป วางตัวกันเลยแล้วกันเนาะโอเคครับผู้ชมไปเราไปวางตัวเลยเดี๋ยวมา spawn กันก่อนโอเคมา ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะวางให้ดูก่อนนะครับโอเคนี่500นะครับ damage จะอยู่ที่1,395เองนะครับตี4 4วิตี1ทีนะครับในวงก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราอัพขั้นแรกนะครับขั้นแรกนะครับใช้ราคา 1,000 นะครับ damage 1,400 นะครับ ประมาณนี้ครับ damage ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม 2,795 นะครับโอเคขั้นต่อไปครับ ราคาอยู่ที่ 2,150 นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ 2,138 นะครับเพิ่มมาแล้วก็ระยะนะครับ10นะครับ ประมาณนี้ โอเคจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคแล้วเราก็จะอัพขั้นต่อไปนะครับราคาอยู่ที่ 2,800 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางตัวละครใหม่แล้วกันนะ ตอนแรกไม่ค่อยอยากมาโหมด training หรอกคุณผู้ชมมันยากอ่ะพี่รู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้โอเคเราอัพขั้นต่อไปนะครับราคาอยู่ที่ 2,800 นะครับ damage จะเพิ่มมาอีก 3,189 นะครับระยะเพิ่มมา 20 นะครับแล้วก็ skill เปลี่ยนนะครับ โอเคนี่โอ้ ออกมีไพ่ออกมาแล้วโอเค อันนี้คือเป็นการปล่อยไพ่ออกมานะครับคุณผู้ชมใช่ไหมแล้วก็ปล่อย skill ประมาณนี้ ต่อไปนะครับขั้นที่4นะครับราคาอยู่ที่ 3,350 นะครับระยะนะครับ ไม่เพิ่มนะแล้วก็ cooldown ก็ไม่เพิ่มมาไม่ได้เพิ่มมาแล้วก็ได้ไปจากเพิ่มมา 3,500 นะครับคุณผู้ชม อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะครับขั้นที่5นะกันนะครับราคาอยู่ที่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับ ราคาอยู่ที่1.5 ล้าน damage เพิ่มมาอีก850,000ระยะ20นะครับอ๋อ cooldown อันนี้4วิเพิ่มมา4วินะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปอัพกันแล้วกันแล้วก็มาดูกันว่าจะเป็นไงนะครับ skill dragon อะไรสักอย่างฮะ dragonfly อะไรสักอย่างนะครับโอเคมาเอาว่ะ ราคาโคตรแพงนี่คือค่าเวลแรกนะครับคุณผู้ชม oh my god มังกร โอ้โคตรเท่ มันเป็นการปล่อยมังกรออกมาแล้วก็ปล่อย skill พ่นน้ำแข็งปะตัวนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นมาจากยังไงมาจาก มันเป็นยังไงมันชื่ออะไรใครมันแไปศึกษาแล้วมันชื่อว่าไคบะนะเห็นน้องบอกมาด้วยแล้วก็แบบพี่ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันไอ้นี่ยังไงนะครับผู้ชมอันนี้ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไม่เคยดูด้วยใช่พี่ไม่เคยดูเลยนะครับเดี๋ยวขอปรับเลือดไปให้สูงๆก่อนนะครับผู้ชม เราจะขออนุญาตปรับเลือดให้สูงๆก่อนแล้วกันเนาะ โอเคคุณผู้ชมมาเราก็จะ spawn ออกมานะครับ spawn ออกมาตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัพค่าสุดท้ายนะครับอยู่ที่2ล้านนะโหเดี๋ยวนะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน2ล้านนะผู้ชม โอ้ my god โคตรแพงอยู่ที่2ล้านนะครับผู้ชม damage จะเพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคประมาณนี้เราจะอัพกันนะครับ ไป damage จะเพิ่มมาอีก1,350,000นะครับแล้วก็ระยะเพิ่มมาด้วย โอ้โหระยะ116ผู้ชม damage 2.2 ล้านเวล1โอเคโอ้พี่รู้สึกตื่นเต้นกับตัวละครนี้มาเลยเดี๋ยวพี่ขออนุญาต buff ก่อนละกันนะครับผู้ชมพี่ขออนุญาต buff ก่อนนะครับ เป็นตัวลง infinite แน่นอนนะครับเป็นตัวลง infinite แน่นอนนะครับพี่ว่ามันโหดมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผู้ชม พี่ว่ามันโหดมากครับตัวนี้เดี๋ยวเราลองมา buff กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เรา ลองมา buff กันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเลือดมอนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ ผมรู้ว่า damage จะเท่าไหร่นะครับ โอเค buff 1 buff 2 buff 3นะครับดูว่า5ล้านครับตีไปกลมเลย4ล้าน9 5ล้านประมาณ5ล้านแต่มันตี8วิก็ไม่ได้นานมากนะสำหรับพี่นะดูนะ5ล้านนี่เลือด6ล้านนะ ครั้งแรกตีไป โอ้คุณผู้ชมมันแรงมากเลยนะเนี่ย ถ้าเราตรงลองตีไปเวล80 damage ก็จะประมาณ 5-6 ล้านป่ะอันนี้พี่ไม่แน่ใจอ่ะโอ้โหมันแรงมากเลยคุณผู้ชม มาดาระอัพตันบวก buff damage จะอยู่ที่ประมาณ3ล้านไหมถ้าจำไม่ผิด ตัวอะไรอีกอ่ะอันนี้มัน6ล้าน6ล้านตี8วิ6ล้านวาง8ตัว วาง8ตัวได้ไหมอาจจะวางได้6ล้านโอ้โห นี่แทบไม่ต้องวางตัวไอคิรันได้แล้วนะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ my god โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องPATTAMAONEด้วยนะครับโหรู้สึกว่ามันแรงมากนะเนี่ยคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวพี่จะอัพตัวนี้ให้เวลตันเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลง EP ดูนะครับก็ คลิปนี้ไม่มามีประมาณเพียงเท่านี้ครับว่าเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ